มี plan จะสักไหม เอาจริงเรื่องสักนี่คิดว่าสำหรับสังคมไทยตอนนี้มันเปิดกว้างมากเลยนะคะแบบว่า นี่ไม่รู้ว่าในอนาคตอะแบบงานอะไรเงี้ยแบบงานในอนาคตแบบงานที่แบบไม่รับคนที่สักอย่างเงี้ยไม่รู้ในอนาคตมันจะเปิดกว้างขึ้นไหมถ้ามันเปิดกว้างขึ้นบางงานหนูก็อยากเป็นเนี่ยแบบว่าอยากเป็นแอร์อย่างเงี้ยแต่หนูก็เคยรู้มาว่าแบบมันห้ามสักมันก็แบบมันก็ต้องรอคิดอีกทีค่ะใช่แต่ว่าถ้าถามว่าอยากไหมแบบว่าถ้าทำแบบอยากสักโดยที่แบบไม่ต้องมาคิดว่าแบบงานเขาจะรับไม่รับอะแบบ โอ้โหอยากมาก อยากแบบอยากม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 ากๆแบบมากมากมากๆประมาณ10ทีได้อะไรเงี้ยแต่คิดว่าตำแหน่งที่แบบไม่เด็ดขาด ตอนนี้ ก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ no ถ้าแบบให้สักไม่สักตรงนี้ แล้วก็หลังหูนี่ คิดก่อนอะไรเงี้ยประมาณนั้น แขนนี่แบบแน่นอน of course yes ประมาณนี้แหละทุกคน